ับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนฮักกามาติสบายดีพี่น้องฮักกามาแม่น้องอาเต้ร้านสาวเสดมือมือน้สีผ้าก็เลี้ยงน้าใส่โต๊ะเพราะว่าพ้นพันมาพี่น้องเลยพักการพูดจู่กัดเจาะอัจฉริยะนี่โอ้ยอองุยกเพ้นเหตุเสศษมาแต่เอาคองมบุญพ้นตกสระทำพ้นตกสระทำสะคอนสะคอนขวดน้าใหญ่นะเขาว่าคือว่าเขาให้เอาไปเลี้ยงอยู่โตคือเห็นมีไผเอาไปเลี้ยง khỏe nhá nhảy năn, bong boi bò hải âu, bỏ liềng, bỏ tô, trói, này, đầm này, ừm, tô này là xài thăng, tô nhảy xài tô, tô nhảy này áp để xài tô, bỏ cho, này, gấp giẻ, gấp giỏc, ăn khổ khổ, ăn đi đôi, trói ăn đi đôi, chụp chụp đúng hả, đúng, đúng, chủ. Chủ đúng, đúng, đúng <laughs> nằm vào bao chụp กินบ่ลแล้วบัดตอนไปจัดโตให้นํากัน2คนน่ะสูอย่ามาขึ้นกันกาเวรเด้อสไปจัดโตนํากัน2คนน่ะ้เจ้าสิเอาเท่าใดนําข่อยเว้าอีหลีได้่ซั่นอนากัน2คนน่ะเออ0 0อีตดับมึงเอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ยค่า700กันกเลยว่าเงินกัปตันหลายกว่าหันว่าหลายกว่า700เนาะอยากได้1 0 0 0เออมันมีให้มือนึนี่จัดลนะนี่นะแรง ตกลงตกลงหนะไพยสีเสียงเงินหนาไพ่กันแหนเดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ชายขายตัวนะฮะอืมสจอยสีเสียงเงินแถวสจอยสีซื้อเอาเบากรับพี่น้องเลยสั่งกับเงินอืมจีนหน่อยกับตันนีเนาะพี่น้องเหมยอมเสียตัวยังไงแล้วจีนหล่อยเนาะถือเกินไปเดี๋ยวเชื่อถืออานาคารเพื่อนอานาคารพี่ก็แบบฟังก์ชันระบาวว่ากับตันระบาวหรือยังระบาวระบาวเนาะระบาดเลยอาหารสับแพงเอาเอาไปหามไปกินซาุปเอาบ้านทำเม็นสิแข็งนะ ซาดินาซนดีนาหู้ยี่ออกนพอดยอดกี่ห้ังเอ้ยมวนสินโฮเซ่กอดกอดไปน้ํากับลูกไปนํำเออลากกันไปลากกัน่ายแหละ

เนียไปส่งนยูนีพอดอยู่ในอยู่ในในในห้องคนกับพี่น้องเอ้ยตกมือสาวนี่คนเขาไปนมิตรในเกัอ้าเตรียมเตรียมเตรียมากันนมลังนึองเอาไปลกูเฮ้ยอันนี้ไอจอยออกมาแล้วะออนมแก๊สนึ่งกับิโด แคปหนึ่งกไปแกใส่ห้่าไอ้นี่ยไนอันนี้จ้าไปรึมาไม่มีซอติดกันไม่แข็งมากต้อแข็งับคุณนักเกิล Ui ui, quần này nè ui, mà vai đây ui Thì nó người nọ Phải bốc Phải bốc có bách nha Thôi là sao khỏi nạm chứ Các nè này cả kiềm ngàn nó nọ ơi Khốn thật bà, Thịnh mà thịnh mà Khói mi bỏ chắc ใส่โต๊ะละสามขวดแล้วก็กระดาษอนามัยเอ้ยกระดาษชิชูกระดาษอนามัยแข่งไปแข่งมาเปียกหย่อนแล้วพี่น้องพาอฮะก็ออกมาเนี่ยเลยนอนสามวันงี้เดียวพี่น้องเลยเมื่อคืนนี่นะแล้วก็ติดยังแหละแล้วก็เมื่ออาบน้ำแตะเดิกฮะก็ออกมา มาเทียงอะไรตอนนี้นูน่นไม่ได้เทียงค่ะให้มันเอาหัวไปปล่อยเท้าเอามือขวานให้เราด้วยนะนะเออไปไม่เท้าห,ห้ามือเนี่ยห้ามือห้ามือมือไม่เท้าบรเซียนะห่างนะ ผลน้ําขวดน้ําขวดใช้กระดาษอนามัยน่ะโอ้ยอีกแล้กระดาษอนามัยกระดาษิู่นะจะเอาไปาน้หที่เต้นก็ได้นะยเนาะ ือยอกขมานาอยู่หนปลนั่นเลย่ะจะอตักนี้อ่ะจองบักลายอันหนึ่งได้มนีกนปาปเยแพ็คปลาปลาทอดบมาเอาสามีบู หพี่น้องเอ้ยกูคุณเห็ดเส้นพี่น้องเอ้ยแต่สาวๆจนสาวสวยยังบ่เศร้าอยู pues, okay. ่พนก็ได้นนี้ดาลาบเนื้องูพี่น้องเรับกาบข้อพายนำผู้ที่คนบอกกินเนื้อเนาะโซกเหล็กมาพี่อ่ะคมๆพี่น้องเอ้ยฟีมือแม่น้องอเต้ร้านสาว เอาเองค่ะนะหนูหมักผิกจนกระเด็นเข่าหอยเข่าเยอะส่ะเดไม่ด้ลยค่ะลาบขาาพี่น้องลาบงัวแต่ว่าซุกนะพี่น้องอันนี้นะ่ดิฟอุ้ยหน้าตาพี่น้องเอ้ยคุณได กูกินเนี่ย so กับหอยน้ำลายหอยฉีดไปเลยนะครับ ah, ้าถายพี่ส oh, no, no, yeah. no ่องเทิ AL al oh, no ็ดเที้เยสอกระเทงเห็ดบุกดวหาเทิงอ่ะรีบบอ่ว่บอยกหดดวเอเียดดงหาง่ะบดาวงนะเราเะก็กดวงกสเหรอกยส่ยำ ดาวข้าวบ่ดาวอาทิตย์ได้มีอยู่สักดาอาทิตย์มีแต่พระอาทิตย์ติเลยพระดาวซุกดาวเา้าดาวข้าวดาวผุดดาวประหารมีหมดพระดาวอาทิตย์พระบ่มีมันเป็นพระอาทิตย์นะเนี่ยบอกอ๋พระอาทิตย์นะเนี่ย ครูทังนาจกกินเขากันจะมาสอยเบียรกันเเสาคพูอไปีใน่กินจะเถือกยานซองสำเพอกินอันผู้นั่งย่าละแม่มานนั่นระว่งเด้อเขากายหลังคือเขาเด้อ โซนเข่าทั้งมาพี่น้องทั้งาเป็นโซนเข่าเฮาเนะอริบเข่ามาเลือกมาละอะไรป้าไม่ีเป็นโซนโซนยำพี่น้องโซนยำเป็นโซนไฟโซนมันพี่น้องเลยกู้อันนหัวเช็งไข้ได้พี่น้องบเมนากางใหม่เล้นะกางหัวเชงไข แต่ภายนอกกับว่าเอาไปถ่ายพี่น้องเลยเขามีน,นาทีอันนี้จะก่อนเบิ่งจะก่อนเพราะว่าเพห็นกะมีหลายคนเนาะจัดแจงนาทีกันอยู่ทางนอกพี่น้องเลยโอหับแก่ครูอัญยังสมะปีพี่น้องหลายอย่างสอยๆกันเนาะแพ็คแพ็คแพ็คเนี่ยพี่นอกก้นนองเลย เออตัวหันแกกัมาวางไว้เหมือนเก่าเนี่แหละโต๊ะขาวปรแกลูกมะย่างหรยพี่น้องนั่งตะเฮงเลยจนเกือบด่างมันป่งฮกเอาเบิ้งคุตักอันย่ำน้ากระแตกนี่ไปเลยพี่น้องเรื่องแต่จานย่ำ เรียนอะไรสายอยู่โห่ทั้งนางแต่งผ้าเพลนอยู่พี่น้องเลยเขาจ้าแต่งผ้าเพลนกิ๊กซ่จ่อยกิ๊กซ่จ่อยห้ากระเฮนพี่น้องโบเทนอยู่ขีปนาวเติงเลยเลี้ยงตะงูวานั่นเสียบปะเสียบสตรีมเบอร์บัส ที่มือเบาสักคอนมันจี๊ดเลยเปิดก็มันดุจากก่อนเพิ่มอะไรเผื่อเนาะมาตุบมาฮุมลายพี่น้องเอ้ยบรรจักราเพนชิเจล่าอะไพี่น้องเอ้ยแขกคนกกำลังหลังมากกายชิเทียงเซเฟสกายชิเทียงหน้าพอกันมาได้พี่น้องเลยวิ่งดีไม่เหงืสสดด่สกุลสกุนพี่น้องเลยขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้องเด้เอ ขอบคุณท่านยูดัน,นมาเทิงมานี่แหละแ่แหละให้กำลังใจฮะตลอดมาเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันด้ออันนี้ลังครัวครับตัวมอนี้ได้วยเขาไปตักอยูใ่ในฮื่น้องมันเปอนมันเปื้อนเปื่อนเปื้อนฝนโตกลิน,ลน,ลน,ลนแต่เศ้าจนสิเทียง